นี่เหรอเมโรมึง แอบมองมึงเป็นอะไรมึงทำซึนเดเรสทำไมกูตบเลยสัสเด็กน้อยเธอคือเมโลใช่ไหมใช่มีอะไรอ่ะช่วยดูรูปในมือถือฉันให้หน่อยได้ไหมว่าเคยเห็นของชิ้นนี้หรือเปล่าอันนี้เหรอเคยเห็นอยู่หรอกจริงเหรอแต่เธอดูแค่แวบเดียวเองนะเมื่อกี้เนี่ยทำไมพวกพี่ไม่เชื่อผมหรือไงทั่วทั้งอ่าวไซรุ่มแห่งเนี้ยหูตาผมกว้างขวางไม่แต่ต้นๆเลยนะถึงไม่อยากจะกว้างนักก็เถอะเธอช่วยเล่าที่มาของเศษพอเซรุ่มชิ้นนี้ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมไม่ได้อะไม่เห็นได้ไงว่าผมกำลังยุ่งอยู่ถึงไม่อยากจะยุ่งอย่างนั้นก็เถอะนะของเล่นผมโดนคนอื่นทำพังอ่ะผมกำลังซ่อมมันอยู่ตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะคุยกับพวกพี่หรอก สำหรับเด็กแล้วเนี่ยคงเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแต่ถ้าเป็นของเล่นบังคับวิทยุแล้วก็บางทีฉันอาจจะหาทางช่วยได้ถ้าเป็นกูนะกูจะไปเอาของเล่นมันมาแล้วก็ซ่อมให้เสร็จซ่อมเสร็จปั๊บแล้วกำแตกต่อหน้ามันถ้าฉันซ่อมของเล่นให้เธอได้พอจะผ่อนปลนให้หน่อยได้หรือเปล่าพี่ซ่อมของเล่นเป็นด้วยเหรอถ้าพี่ซ่อมได้จริงงั้นผมจะเล่าที่มาของเศษพอเซรุ่มนี้ให้ฟังถึงไม่อยากจะเล่านักก็เถอะนะโอ้อย่างเจ๋งซ่อมได้จริงด้วยถึงไม่อยากจะซ่อมนักก็เถอะทีนี้เธอพอจะเล่าที่มาของเศษพอเซรุ่มชิ้นนี้ให้พวกพี่ฟังได้หรือยังบ่ อ้าวพ่อมึงเหอะนี่การรักษาคำพูดเป็นเรื่องสำคัญนะแม่มึงไม่สอนเหรอว่าให้รักษาคำพูดอ่ะแต่แม่บอกผมว่าช่วงนี้พอเซรุ่มแม็กไม่อนุญาตให้คนนอกเข้ามาที่นี่เพราะงั้นถ้าเจอคนแปลกหน้าที่น่าสงสัยก็ห้ามคุยด้วยและผมก็ไม่เคยเห็นพวกพี่มาก่อนเลยด้วยมองแวบเดียวก็รู้แล้วมั้งว่าพี่คนสวยคนนี้ไม่ใช่คนเลวนะนี่อันนี้มองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าพี่คนสวยคนนี้ไม่ใช่คนเลว ขอบคุณที่ชมนะมึงนี่ร้ายยังนะไอ้ไวส์ เมโรเชื่อพวกพี่เขาเถอะพี่เป็นคนพาพวกเขามาด้วยจริงๆเธอรู้ใช่ไหมว่าชิ้นส่วนพอเซรุ่มแม็กสีเข้มชิ้นนี้มาจากที่ไหนผมรู้ดันเต้เป็นคนเจอมันน่ะเพราะเขานั่นแหละที่บอกว่าพอเซรุ่มชิ้นนี้ต้องมีค่ามากแน่ๆแต่ผมบอกว่ามันไม่มีค่าหรอกสุดท้ายพวกเราเลยทะเลาะกันพี่ยูซึฮะดันเต้คงไม่ได้ก่อเรื่องอะไรเข้าใช่ไหมแกล้งหลอกให้เมโลตกใจกูแกล้งดีกว่านี่เป็นไงเรื่องนี้เบื้องลึกเบื้องหลังซับซ้อนนิดหน่อยแต่พี่เกรงว่าดันเต้คงจะเจอปัญหาใหญ่เข้าแล้วล่ะเอ๊ะไม่นะเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรกันนะพวกพี่ช่วยเขาได้ไหมไม่